สูงครับพี่น้องไปเอาเขาครับวันมาได้มาออนเดดเอ้ยตีน้ำตกหาราดหรือว่าน้ำตกแม่แอบในคนาะอยู่ตีในตรงวง,งเกียงแสนในค่ะในก่อมาชมโดยธรรมชาติมาชมโดยธรรมชาติในป่าในหุยในด้อยหินท่าเป็นตี ธรรมชาติดีครับทีในอโลผมผม,มกัดกัดเย็ยนดีโดยการนําขุนนําขุนใน้อำใจสังขะเนาะย้อนตัวต่อเดียวในก็นำาฝถ,ถ,ถึงขิ่งขนข้าวตกลงมานําหวยนาลอยจกนั้นก็ปัดลงมาไหนจากในเท้าให้นามันขุนนั่นนะค่ะนะอเอาคทางใต้นก็เป็นตีนางตีเต้าก้นมาแหล่ต่อมานางมาเศ้าแล้วก็ขายย่อนหรือว่า อาบกันได้อาที่ในก็ติดลึกเปีงแอลไหนค่ะเนาะติดลึกเปีงแอลก็ค่ะอ่าลงกว่าเจดเนื้อเจตโตได้อยู่เอาคาย่อนกันได้อยู่ในค่ะเนาะด้วยการน,นำในอัมพวอนนำก็คือ,อนำในอัมพวอนนำก็คือในค่ะเนะะเาฮ้อครับแม่เลีย้ยงลูกยังหลับหันมาได้เลยเอเอ ถ่ายวิดีโอเออเยอะนะแก่เออลูกไรเออเออกับตอกอะไรอ๋อค่ะนายไปนับตอกพาลาดกันวันนอ้แม่แอบค่ะสังเกตว่ามาแหลมมาในในก็ในมาดูมาเต้ยกันครับเนาะมาแหล่เต้ยค่ะน้ำก็ตึ๊กขุดไว้ย้อนไปว่าฝนตกมาหลายวันต้นตีแรกน้ำหัยน้ำลอยจนนั้นก okay. ็กรอบลงมาไหนก็จากในตกมาไหนครัเนาะ lông gấm điều à lông gấm điều cả lông đi điốt tock bên đó điốt lông bay คเอามาตดยเส้นตั้งปอกกว่าจ้มกันเลยครับเนาะอันแนวอ,อยู่ตั้งไตค้ค่ะด้านเชียงตั้งไตครับเนาะเอามานนั่งเด่นด้านเชียงตั้งไตแต่เดี๋ยวแน่เขาก็ตีออนฟอกอขึ้นกว่าเลยครับเอามาตดยเส้นตั้งขึ้นกว่าจ้มกันเลยครับเนาะ มาโดยคนสร้างคืนกว่าจังการในครับธรรมชาติวิวทัดดีหนายาวในครับเนาะธรรมชาติวิวทัดดีนะในครับติดขึ้นหินในกว่าในครับเราเห็มีอ่าตีมุงมองสองที ตีมุงมองสองตีก็จะอยู่เนอในอจันที่สองจันที่สองอันนี้เขามาแต่ตัวตั้งในก่อน,นไหมครับในถนะผลต่างก็ตีเมื่อทั้งนั่นครับเกินเมื่อแล้วก็เลาะก,กวาดตามโวยเจ้านั่นครับเนาะเมื่อเนือบุญกะตีมีคนจุกอยู่บนถนะ คนตั้งเข้ามามิดีหันค่ะในก็มาแหลมมาเยี่ยมชมกันได้ในคะนะ่ะเอาค่ะเอาติดปลอกมือเอาค่ะเนาะ ผนตัง้งคืนก็ติดจริงอีกนึงค่ะในค่ะเนาะผนตัง้งคืนเมื่อเป็นคืนไหลคะ่ะเป็นจันเป็นจันค่ะเนาะ ก็ขึ้นมายาวในมันจะมีหนตั้งลงกว่าทีนในจริงทีนในหน่อยเดียวไว้ค่ะในค่ะจริงวัดจริงค่ะนะในก่็หนตั้งไปขึ้นกว่าแที่ยงในค่ะ อย่าลืมเน็กสักคร่เน็กที่ตามจุมม้มเฮาไหวจีไตชัน<ม>ตีไรมาเหน่ทางตีไรมาป้อนเหนพี่น้องเขาให้ดูตัวกันแนทะ้งไหนคะ่ะ<ม>ไหนคะ่ะเน,ะ<ม>นาะผนสั้งออกมากกว่าที่เคยนิดนึงค่ะ ในค้านับตกกว่าก็เสีขุนนิดนึนงเนาะ <c oughs> ในข้าหนุนตังออกในค้าเนาะกาวจอดไว้กันไหนคะ่ะ này có màn tôi còn tăng khó mà có tí ra nằm tí ra nằm này nó này thì mình kiếp ăn này nó hàng kiếp nam này này ở, này hồi này lối chân ma này nó ในหอยในป่าในเถินจะนั่นเสออกมาพบกันแล้วก็ไหลมาทั้งใหนนะครัเนาะก็ดเสตกขวาที่ไหนครับห้องยามตกขวาในกอดจะเป็นดินท้าลงขวาท่าในใดก็จย่างในห้องว่าน้ำตกคณะท่านะนก็มีคนมาแหล่มาอาบน้ากันไหนครับ วันมันได่เท้าจุ่มไหวจีได้ชั้นหน่อยแต่ในเกลือย่างไวหมอกไก่นะครับยินดีขอบใจผู้เขารูด้วยเอาเขาผู้ก็ผู้คนผู้เน็กตะไทรเน็กติดตามเท้าไหวจีได้ชั้นยินดีขอบใจไม่ส่งผู้ก็ติดตามเขาไม่ส่งครับใครต่างทีบอกมือหอดเพื่อนอนปี มาเห็นทางวหิ้อลอยก็อจันหอมจันยู่ฮือ้าที่ถึงลินวันเฮาอยู่กูน้องค้างสุดแหงตอนฟังดางเลียน เพิ่นไม่เบิกตานวันนอกดีอยู่เซาเตะเพง đây là đêm liền nào giờ dài òn kỳ khi chỗ ôn dù nóng mơ lì dù hót hơn con <Niccoughs> mơ nó òn cô ýnh sâu nhà phơ kỳ ốc mơ hoạt hơn non kỳ lúc mà ดังหวยลือลอยก็จันทร์พอมันอยู่หือถ้าที่ถึงลินวันเฮาอยู่กูน้องขางสุดแห้งตอนฝั่งตามเล่นน้ำเตียนสำสังสุงส 早的不行。